สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวพัดลมนะครับโมเดล เอ ซี ยี่สิบ HCT นะครับ ยี่ห้อนะครับ Accord นะครับทุกคนพอดีบ้านผมใช้อยู่แล้วนะครับผมแต่เป็นตัว สิบแปด นิ้วนะครับผมใช้ดีก็เลยจะมาบอกต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันครับว่ามีอะไรบ้างนี่ครับจะเป็นรับประกันมอเตอร์สามปีนะครับทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เขาให้มานะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของใบพัดแล้วก็ฝาครอบนะครับทุกคน นะครับในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของตัวแท่นมอเตอร์นะครับผม ในส่วนที่สามก็จะเป็น ขาตั้งนะครับนี่ครับก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองแกะ ออกจากถุงกันดูครับ ครับก็หลังจากที่ผมแกะออกจากถุงมานะครับก็จะเห็นใบประกันแถมมาด้วยนะครับเป็นประกันสามปีนะครับตัวมอเตอร์นะครับผม นะครับจากนั้นเราก็ลองมาประกอบจริงๆกันดูครับ นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องนำขาตั้งนะครับ มาวางไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็แกะแท่นมอเตอร์นะครับ เราก็นำแท่นมอเตอร์นะครับสวมเข้ากับตัว ขาตั้งนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลยครับนี่ครับก็จะมีแท่งเหล็กนะครับ กับรูที่เป็นตรงรูตรงขาตั้งนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็หมุนตัวล็อกด้านหลังนะครับให้แน่นนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เราจะปรับความสูงเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะใส่ก่อนนะครับ ล็อกให้แน่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการติดตั้งตัวใบพัดแล้วก็ตัวฝาครอบนะครับ จากนั้นเราก็ถอดฝาปิดใบพัดนะครับออกมานะครับโดยหมุนฝั่งขวานะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวล็อกฝาครอบหลังออกมานะครับนี่ครับก่อนเราจะใส่ฝาครอบนะครับผมถ้าเราไม่ถอดมันจะใส่ไม่ได้นะครับทุกคน นะครับนี่ครับเราก็ใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับตัวฝาครอบเนี่ยจะมีพินอยู่สองจุดนะครับบนล่างนะครับ นี่ครับให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ พอเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็ใส่ตัวล็อกฝาครอบเข้าไปนะครับ โดยการหมุนฝั่งขวานะครับให้แน่นเลยนะครับอันนี้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้งานจริงเลยนะครับจากนั้นเราก็นำใบพัดนะครับ สวมเข้าไปนะครับตัวใบพัดเองก็จะมีเหมือนกันครับมีพินนะครับให้ใส่เข้าตามล็อกพินนะครับทุกคนนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ลองหมุนดูนิดนึงครับ ว่าเข้าล็อกเราหรือยังใบพัดหมุนแล้วหรือยังจากนั้นเราก็ปิดฝาครอบนะครับโดยการหมุนทางฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในตัวฝาครอบเองนะครับก็จะมีตัวล็อกข้างล่างอันนี้เราอย่าลืมล็อกนะครับเดี๋ยวฝาครอบด้านหน้ามันหลุดนะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็จะมาเทสพัดลมกันดูครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ที่ผม test นะครับ ให้ดูที่ผมผมแล้วกันนะครับ อันนี้เบอร์สองครับ เบอร์สองก็ค่อนข้างแรงดีนะครับ มันเป็นพัดลมเชิงโรงงานนะครับ ผมมอง ผมก็เคยใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ต่อไปเป็นเบอร์สามนะครับผม ใช้ดีมากนะครับ พัดลมตัวเก่าเนี่ยใช้มาห้าปีแล้วนะครับ ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ ทุกคน นะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ให้ทุกคนไปซื้อในแอป Shopee หรือ Lazada หรือแอปที่เกี่ยวข้องเลยก็ได้นะครับ หลายแอปมากนะครับที่มีขายนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไงผม Mike Nitirat วันนี้น่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ